สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง คุณคือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้านะครับของคณะขวัญใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายตรงนะครับตั้งมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ C major นะฮะ อาจจะเป็นการเล่นแบบ picking นะครับ จะ ไม่ได้ใช้ pick นะฮะหรือว่าใครจะใช้ร่วมด้วยก็ได้นะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่คอร์ด C เลยนะครับให้จับ C แบบเบสิกเลยนะครับใครจับไม่ได้ก็ไปเปิดดูในหนังสือคอร์ดหรือว่าเว็บคอร์ดก็ได้นะครับคอร์ด C นะแบบนี้เลย ต่อไปนะครับดึงสาย5กับ1ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสาย2แล้วก็สาย3แล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับกดสาย1ช่อง3แล้วก็ดีดสาย1เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อีกครั้งนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะ ต่อไปดีดสาย2แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็ปล่อยหมดเลยนะครับแล้วก็ดีดสาย2สายเปล่า นะครับแบบนี้ อีกครั้ง นะครับพอเล่นจริงนะมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ท่อนต่อไป จะเป็นการเล่นคู่เสียงนะครับ ระหว่างสาย1กับสาย6นะครับ ให้จับช่องเดียวกันเลยนะครับสาย1จับที่ช่องที่6นะครับสาย6ก็เหมือนเช่นกันนะครับจับช่อง6ครับแล้วก็ดึง6กับ1ขึ้นพร้อมกัน ต่อไปถอยออกมานะครับเป็นช่อง5แล้วก็ดึงขึ้นพร้อมกันเหมือนเดิม ต่อไปถอยออกมาช่อง3ต่อไปปล่อยเลยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นพร้อมกันเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น นะครับ แบบนี้นะครับ ทวนมาตั้งแต่แรกนะครับ นะครับถึงตรงนี้นะครับ ต่อไป จับคอร์ด G นะครับ G แบบ เบสิกเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมเลย แบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ ดึง 6 กับ 1 ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็เกาไปที่สาย 2 3 1 นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปอยู่คอร์ด G นะครับ ต่อไปเกาสาย 2 สาย 3 แล้วก็สาย 2 นะครับ อีกครั้ง นะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับ ดีสาย 6 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 2 นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น จบที่สาย 2 นะครับ ตรงคอร์ด G ในการเกาทั้งหมดนะครับ ก็ฟังเสียงช้าๆดูก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อาจจะงงนะ ผมก็เล่นช้าๆประกอบไปด้วยนะครับ จบสาย 2 นะครับ ต่อไปนะครับก็กลับมาที่ คอร์ด C นะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนตอนแรกเลย ก็จะเป็น นะครับ แล้วก็คอร์ด G ครับ เล่นเหมือนกันเลยนะครับ 2 รอบแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ส่งเข้าท่อนรองต่อไปนะครับ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ